ครับหนึ่งสองสาม ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับสิงห์คีรีเพชรธรรมนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สองบุญมีครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็มีนิโรธลูกโซ่มา
แต่ยิ้ม
เพื่อนในค่ายครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดกว่าๆไม่เข้า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ แล้ววันนี้เรามาเจอกับศักดิ์นรินทร์เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมวันต่อยเข้ามาปะ
ได้ดู
เขามวยสไตล์อะไรอะ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับผม ที่เนี่ย
ที่ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
น้องบูม
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยหกเหมือนกัน
ร้อยหกก็คือเวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เราเข้าไปสอบหนักแล้วเป็นไง
ครับ เกินอยู่ปอนด์นิดๆครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งตอนเช้า ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลย เพราะว่าชัยนะกับค่าย ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลนะ
มันสี่กิโล
สี่กิโลได้ เราต่อยมวยมอนรวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าหกสิบครั้ง
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ภาพแห่งใจผมเลยครับคืนนี้เต็มที่เลย
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ เดี๋ยวคู่ค่อยนี่อ่านน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมธนรินทร์สจโต้งปาจีนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติวน
อยู่อ๋ออยู่ที่อุบลเลย มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราบ้างอยู่ที่นั่น
ไม้ป่าจากอนาเพื่อนลงไข่
ก็พวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักไปปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ทำงานค่อยๆมาห้าสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มาเข้า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับสิงห์คีรีเคยเจอกันยัง
ครับ อย่างครับ
ครับ ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ดูบ้าง
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
อ๋อไม่ฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวที
อ่า ก็ต่อยตามสไตล์เนาะ แล้วแก้ไขตรงเอาบนเวทีเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยไว้ที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินคือที่นี่ วันนั้นเราเจอกับ
ต่อยกับเพชรธันวาครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเพชรธันวามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกก็คือเวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เราเข้าไปสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ ร้อยเจ็ดครับเกินก้อนหนึ่ง
อ๋อเกินอยู่ปอหนึ่งเดี๋ยวไปวิ่งเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรงแล้วเย็นนี้เปิดหัวคู่แรก
ครับ
พร้อมมาชัยนะกับค่ายเลยป่ะ
ครับผม
พร้อมเอาชัยนะให้สจด้วยนะ
ครับ
อืมเอาไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณสองสามโลครับ
สองสามโลได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ร้อยกว่า
เราไฟต์นะเราคนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สนรินทร์สจต้มปาจีนนะครับ
เต็มที่
ทีนี้เต็มที่แน่นอน
อ่า เปิดหัวคู่แรกเลยนะ ช่องทู โอเคขอบใจมากน้องชายครับครับ